ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ในตอนที่ สี่สิบหก กันแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เป็นตอนล่าสุดของวันนี้นะครับผมที่ทางเพจผู้แปลเพิ่งอัพมานะครับผมผมก็ทำการอัพคลิปให้นะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม ขอขอโทษครับผมเข้าผิดห้องครับ บ้าจริงเรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้ยังไง คณบดีบอกว่าไม่มีใครอยู่ในห้องไม่ใช่หรอ แล้วทำไมถึงมีผู้หญิงอยู่ที่นี่ล่ะ จีอันจือ เมื่อกี้เจ้าเห็นหรือเปล่า เห็น เห็นอะไร ข้า ข้าชอบผู้ชายต่างหาก ว้าย ทำอะไรของหล่อนเนี่ย น้ำในตัวหล่อนเปียกเสื้อผ้าข้าหมดแล้วนะ ดูเหมือนเขาจะชอบผู้ชายจริงๆ เจ้าเป็นใคร เย่ชวนเป็นศิษย์ใหม่ ว่าแต่หล่อนไม่เคยทำความสะอาดเลยหรือไงยะ กลิ่นเนี่ยเหม็นเน่าสุดๆเลย หนอย เป็นแค่ ชายรักชายแท้ๆ บังอาจมาดูหมิ่นข้า ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ บายจ้ะ ฮิฮิ มันหอมสุดๆเลยต่างหาก รองคณบดีหลี่ซิ่ว คราวนี้เราได้ทำให้อันหลานซิ่วโกรธ เป็นเพราะเจ้าออกไปเผชิญหน้ากับเรื่องแบบนี้ด้วยตัวเอง แทนที่จะให้ท่านคณบดีเป็นคนออกไป ฮึ แม้ว่าเจ้าเย่ชวนจะทำความผิดก็ตาม แต่นี่มันถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ ถ้าหากเขาไม่ได้เข้าร่วมสถาบันฉางมู่ของเรา ถ้าเรายังลงโทษหลี่ซิ่วแล้วก็เราคงได้เป็นตัวตลกของโลกเป็นแน่ เห็นด้วยกับรองคณบดี เราควรบอกให้โลกรู้ เพราะไม่ว่าเขาจะผิดศีลธรรมแค่ไหน เขาก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของหัวหน้าสถาบันฉางมู่ ต่อให้นานแค่ไหน เย่ชวนก็จะเป็นเหมือนนักเรียนของสถาบันฉางมู่ วิญญาณของแห่งดาบของเขาจะถูกผนึกไว้ในสถาบันฉางมู่ และมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีก ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ในตอนที่ สี่สิบหก นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับผม